สวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีทักทายสุผู้สุคน พี่น้องเช้านี้ ยายบลบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำดอก เฮ็ดอันนี้ก่อน ยายบลเฮ็ดหยังละติยายบลปั้นเครื่องเทศอัน ที่สิให้ที่สิปรุงปลาร้าบองในพี่น้องนี่นะ นี่คือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะหอมกระเทียมที่เฮาคั่วสุกแล้ว นะคะเฮาก็เอามาปั่น หลายคนสิสงสัยนะคะเนาะว่า ขั้นตอนการ เฮ็ดเครื่องเทศหรือว่า เครื่องปรุงของยายบลเฮ็ดแบบใด ข่าตะไคร้คือบ่เห็น ยายบลจะ ไปคั่วซะก่อนเด้อพี่น้องยายบลคั่วให้ละเอียดเอ้ยคั่วให้สุกแล้วเฮาก็มาปั่นให้ละเอียด ปั่น ให้มันเข้ากันนะทั้งหอมทั้งกระเทียมทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดเฮาคั่วเบิดซุอย่างพี่น้องเครื่องเทศของเฮาสิคั่วเบิดคั่วเพราะว่าหยัง คั่วเพราะว่าเฮาจะบ่เฮ็ด คือแบบว่าถ้าเฮาบ่คั่วนี่เครื่องเทศเฮาบ่คั่วนี่พี่น้อง มันสิอยู่ได้บ่โดนนะคะเครื่องเทศที่เฮาบ่คั่วมันสิอยู่ได้บ่โดน มันสิบูดเว้าง่ายๆเนาะว่ามันสิบูด บัดนี้คันเฮาคั่วจังซี่พี่น้อง คันเฮาคั่วนี่มันสิอยู่ได้โดน ยายบลก็สิปั่น ปั่นจนมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะพี่น้อง อันนี้รู้สึกว่าจะบ่ละเอียดปานใดเอาอีกไม่ก่อนนะ อีกจักรอบก่อนนะพี่น้อง มันจะเข้าได้บ่ล่ะ มันต้องเทออกได้นี่ จะเอาจนละเอียดแล้วเพราะว่า ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับปลาร้าเลยพี่น้อง ละเอียดกว่านี้จักหน่อยเนาะพี่น้อง นี่มันหยาบๆแน่อยู่ เวลากินไปเดี๋ยวสิยำถึก ข่าตะไคร้ ผักโพด ข่าเฮาก็หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วฝานเป็นแว่นเป็นแว่นพี่น้อง ฝานเป็นแว่นเป็นแว่นเฮาก็มาคั่ว คั่วให้มันสุกให้มันหอมล่ะเฮาจั่งค่อย เอามาปั่น เอาละบัดนี้พอแล้วพี่น้อง นี่คือขั้นตอนการเตรียม เครื่องปรุงมันเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องเทศ กะละมังบักใหญ่ละเครื่องกะละมังบักใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย หอม นี่พี่น้องอันนี้ยายบลก็จะเอาไปผสมกับ เนื้อปลาร้าที่ เขาซื้อมาแล้วปลาร้าบดพี่น้อง ปลาร้าก็บ่ได้มาบดเองปั้นเองดอกเพราะว่ามันปั้นบ่ไหวดอกพี่น้องเขาเฮ็ด เทื่อละหลายโลเฮ็ดส่วนหลายเนาะ เอามาบัดนี้ขั้นตอนการปรุงไป เสร็จแล้วพี่น้องบัดนี้เสร็จขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อย รวมรัดตัดตอนนะพี่น้องยายบลก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเนาะตอนเฮาปรุงตอนเฮาคั่วตอนเฮาหยังมันบ่สะดวกพี่น้องบ่มีผู้จับกล้องบ่มีผู้ถ่ายให้ ยายบลก็เลยเฮ็ดเอาฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว แล้วก็เดี๋ยว สิไปอันนั้นอีกอยู่ยายบลสิไป ปอกหอมหั่นเจียวหอม ไว้แต่เฮ็ดอันน้ำพริกปลาทูมื้ออื่นอีกสั่งปลาทูเพิ่นมาอีก จังน้อยเขาก็สิเอาปลาทูมาให้ก็สิได้แกะปลาทูอีกงอๆแงๆจังซี่ล่ะบ่ได้เซาดอกพี่น้อง อันนี้เฮา เฮ็ดขายอยู่กับบ้านเป็นกระปุกพี่น้อง เขาเจ้าก็มาเอาไป เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเอาไปเกี่ยวยงเกี่ยวหญ้าเก็บหงเก็บเห็ด อันจังซี่เฮาก็ ส่งพี่น้องแพ็คส่ง ถุงละครึ่งกิโลพี่น้องถุงละครึ่งกิโล เป็นปลาร้าบองดิบปลาร้าบองสุก ดิบสุกเขาก็เฮ็ดไว้ เดี๋ยวบนก็สิจัดเข้าตรงเข้าตู้ให้มันเรียบร้อย บัดนี้ก็ เฮ็ดอย่างใหม่ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่แล้วบ่ทั่วเป็นดอกมื้อนี้เฮ็ดได้จักโหลว่าติ เฉพาะเป็นกิโลนี่รู้สึกว่าจะเป็น7กิโลพี่น้อง7กิโล แล้วกระปุกนี่ประมาณ5โล6โลอันนี้ โหลครึ่งหมู่กระปุกใหญ่นี่โหลครึ่ง แล้วกระปุกน้อยก็ประมาณ5โหลพี่น้อง4โหล5โหลนี่แหละ4โหลปุกน้อย4โหล กระปุกใหญ่โหลครึ่ง4โหล5โหลครึ่งประมาณนี้แหละ อันนี้ก็7กิโล พี่น้อง รวมแล้วก็สิประมาณ10กว่าโล10กว่าโลอยู่มื้อนี้ ยายบลก็สิ จัดเข้าตู้เด้อพี่น้องจัดเข้าตู้จัดให้มันเรียบร้อยก่อนจะได้เฮ็ดอย่างอื่นอีก เมื่อยพี่น้องงองๆแงๆอยู่ก็ได้เนาะ เอ้าผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากสั่ง น้ำพริก ปลาทูก่อแห้งหรือปลาร้าบองสุกดิบนะคะก็สั่งเข้ามาได้ ตามนี้เลยนะคะพี่น้องเด้อยายบลจะปักหมุดไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อปักหมุดไว้ให้สำหรับช่องทางการสอบถามติดต่อสั่งซื้อนะคะเนาะ ขอบคุณขอบคุณสู่ผู้สุขคนเด้อจ้า